นำคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศครับของสนามกีฬากลางครับจังหวัด ราชโอมาชูก้ายิงซ้ายปั่นลูกนี้โอ้โหมาเฉียวขาไปนิดเดียวครับเท้าซ้ายนี่คมกริบเลย
โอ้น่ากลัวจริงๆนิดเดียวแค่นั้นเอง โอ้โห ได้สะดุ้งไปก่อนแล้วครับแฟนๆเจ้า
ตั้งป้อมแล้วเปิดโด่งเข้าไปทีหนึ่งเสาสองพักอกวาแล้วยิงลูกนี้แล้วโอ้โหชนเสาครับไม่ได้ประตูโอ้โหยิงสวยมากแต่ว่าบอลไม่เป็นประตูครับจังหวะนี้ของเอกลักษณ์อังกฤษเอาเป็นเกงกินการสโตกครับขออภัย
บี้เขา บอลข้ามจากขวาไปที่เสาสองนี่เหลี่ยมนี้ยากสุดๆครับ หลังจากมีจังหวะยิงชนเสา
ขยับมาปั่นลูกนี้โอ้โหครับเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ฮุกลงมาเสียบคานโอ้โห
โอ้โห
จังหวะฮุกนี่บอกว่า เล่นเอาตะลึงเลยครับ
ซ้ายทำผู้รักษาประตูหลายคนเสียท่าแบบนี้มาแล้ว โอ้โหได้มุมแม่เหลี่ยมเท้าซ้ายก็ยิงบอลไปตกฮุกแล้วก็มามุดใต้คานที่เสาไกลเข้าไปเลยครับมามันโค้งหนีเห็นเลยนะครับคือบินไปยังไงก็ไม่ถึงแน่นอนครับสุรัตน์ โอ้โหแล้วมันตกน้ำหนักบอลตกได้เหมาะเจาะคือบอลลอยโด่งแล้วก็
โอ้
มุดลงอย่างรวดเร็วเลย
ครับเปิดเข้ามาเฮอร์เบอร์ตี้ลูกสูตรรัตนะจับก่อนแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายล็อกขวารัตนะจ่ายจังหวะยิงลูกนี้ข้ามคานโอ้เปิดโอกาสยิงจนได้ครับลูกนี้เกือบไป
โอ้
โอ้โห
<laughs> เหมือนจะไม่มีช่องครับแต่ว่าแค่ตรงกรอบเนี่ยโอกาสเป็น 2-0 เยอะเลยนะครับ เกี่ยวมาสวยมากครับหนีชุดชนะ
ชุสนะเปิดย้อนกลับมาแล้วโขกลูกนี้มาได้เจ้าเอ้าบอลกระชอก ยังดีครับอุกฤษจังตะครุบไว้ได้
ระวังด้วยครับวันนี้ก็มา
อ้าวแล้วเสียบอลครับวันนี้บายาเฮเบอร์ตี้ยิงลูกนี้ครับป้าทุบออกมาได้ครับโอ้โห จังหวะของสุรัตน์ยังยืนดีครับตำแหน่ง วิศักดิ์ จ่ายไม่ดีครับ
โดนเบียดเบียดอยู่นิดนิดนึงแต่ว่า โอ้โหนี่ช่องให้ง้างง้างสั้น
มาชูก้าขยับมาแล้วก็ยิงอัดลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้ย
ไม่ถงกรอบครับ โอ้โหบอลน่าจะฉลับนะครับลูกนี้แล้วก็ออกไป
ลองอัดเรียดดูอีกครั้งครับโอ้โหนี่ใกล้เคียง โอ้โดนกำแพงหน่อยนึงครับโอ้โหแล้ว
โอ้โห อาบาตี้ ยังไงครับให้ไม่ได้โอ้โหช่วยคอฟสกี้เข้าหนักนะครับแล้วก็เนี่ย ใจเย็นๆครับโอ้อ้าววรศิลป์
โอ้ยตรงนี้ก็มีเหลืองแล้วเหมือนกันโอ้เหลือง2ครับโอ้โหตอนแรกเชเวตคอฟสกี้เสี่ยงก่อน
โอ้ให้เหลืองใครโอ้ โห
แล้วก็จังหวะต่อเนื่องวุฒิศักดิ์ไปอัดใส่เกงกิซึ่งครึ่งแรกเขาโดนใบเหลืองไปแล้วเลยกลายเป็นเหลือง2เหลือ10คนอีกแล้วครับราชนาวี
นี่เข้าไปช้าเหมือนกันครับจังหวะนี้ โดน
กลุ่มกองเชียร์
มาชูก้าขยับไปแล้วก็ยิงอัดลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับลูกนี้เอาแรงเข้าว่าเลย
มาเล่นเสาแรกครับเพราะว่ากำแพงเอามายืนปิดไว้แค่
ซ้ายเกงกิไปเอง ฝากไว้ แทงทะลุขึ้นมาเกงกิหลุดเข้าไปได้ดวลเดี่ยวเกงกิยิงโอ้ยิงไปไหนครับโอ้โห
โอ้โห
แม่อุตส่าห์มาสวยแล้วครับ
ลูกนี้ตัวประกบคมสันไปเลือกเช็คออฟไซด์ให้ดูอีกทีครับเกงกิให้แล้วก็ออกตัวลูกนี้คมสันหยุดนึกว่าจะเช็คล้ำหน้าได้เลยกลายมาปล่อยเกงกิทะลุไปเลือก
ไปข้างในกันครับ ฟิลิปพลให้เฮอร์บาตี้ปั่นลูกนี้โอ้โหต้องตบทิ้งไปก่อนครับสุรัตน์ วันนี้ก็ได้สุรัตน์เซฟหลายครั้งครับ
ใช่
ราชนาวี ครับก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็ Ratchaburi MItrphol FC ก็สามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะราชนาวี FC ไปได้1-0
ก็ถือว่ามาคือจับกันอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ถ้าหากว่าไม่มีฟรีคิกสุดสวยของเฮเบตตี้นี่ราชบุรีลุ้นเอาประตูชัยลำบากเหมือนกันครับลูกเดียวเลยครับเกิดขึ้นในนาที 20 ครับลูกยิงฟรีคิกของเฮเบตตี้ไฟนันเดสครับเป็นประตูที่ 9 ของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับนำเจ้าบ้านครับ Ratchaburi MItrphol เปิดบ้านชนะราชนาวีไปได้ 1-0 นะครับตอนนี้ราชบุรีเล่นเกมนัดที่14